วิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนโดยเซียนบูมบอลเต็งหากคุณเป็นนักลงทุนตัวจริงกดติดตามไว้ได้เลยครับ สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนนะครับประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ในที่สุดคลิปนี้ผมก็ได้กลับมาลงช่องหลักสักทีนะโอ้โหหลังจากที่ติดโทษแบนไปนะครับผมอ่ะยังไงผมว่าแนะนำนะเพื่อนๆนะครับผมกดติดตามช่องสำรองผมไว้หน่อยก็ดีนะเผื่อว่าแบบติดแบนอีกรอบนะฮะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันนะครับซึ่งสำหรับฟุตบอลในวันนี้นะครับผมจัดมาสามคู่เน้นๆนะครับจากรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพกันเลยนะครับเตะหลังเที่ยงคืนทั้งหมดไล่เรียงไปจนถึงรอบเช้าเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับยังคงเหมือนเดิมสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ในค่ำคืนนี้นะครับสามคู่นี้ใครทายถูกทั้งหมดรับไปเลยนะครับ สามพัน บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ วี ไอ พี รับไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับคู่หลักคู่ปลอบใจวันนี้ขอเป็นรอบตีสองตรงแล้วกันนะเชลซีกับ แอล เอ เอฟ ซี นะครับทายถูกคู่นี้รับหนึ่งร้อยบาทสำหรับขาจอนะครับส่วน วี ไอ พี รับไปสามร้อยบาทสนใจอยากสมัคร วี ไอ พี ครับลุ้นเงินหมื่นทุกวันแบบนี้นะครับผมทักมาสอบถามหลังไมค์ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดนะครับหรือเพื่อนๆครับผมที่อยากได้ทีเด็ดจากผมทุกวันนะเออช่วงหลังๆนี้ให้ค่อนข้างจะเข้าบ่อยด้วยนะครับผมก็ทักมาสอบถามหลังไมค์ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดนะครับและใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์กีฬาดีๆสักเว็บหนึ่งครับที่ไว้ใจได้การเงินมั่นคงปลอดภัยฝากถอนรวดเร็วก็ทักมาหลังไมค์ได้ที่เดียวกันเลยที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดนะครับยังไงก็สงสัยอะไรทักมาหลังไมค์ทาง ไลน์ แอดละกันเนาะอ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานซะหน่อยทางช่องหลักแล้วก็ช่องรองด้วยนะครับโอเคมาไม่รอช้าสามคู่เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูข้อมูลกันนะครับผม เริ่มคู่แรกครับผมเป็นคู่หลักของเราในคลิปนี้เลยนะครับตีสองตรงครับเชลซีวันนี้จะเจอกับทางด้านของ Los Angeles เอฟ ซี หรือว่า แอล เอ เอฟ ซี นะครับขอเรียกอย่างนี้กันเนาะสั้นๆนะฮะโดยคู่นี้ครับเป็นกลุ่มดีนะครับนอกจากสองทีมนี้ก็จะมีฟลาเมงโกนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ Esperance Tunis นะครับผมเป็นตัวแทนจากตูนิเซียอีกทีมหนึ่งที่ร่วมสายอยู่ด้วยกันนะครับโดยมีแค่สองทีมนะฮะอันดับหนึ่งอันดับสองเท่านั้นที่เข้ารอบต่อไปนะครับผม อ่ะสถิติช่วงหลังๆของทั้งสองทีมนะครับผมสำหรับทางฝั่งเชลซีก่อนละกันนะพวกเขาก็เป็นแชมป์รายการยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอย่างที่ทราบกันนะฮะชนะเรอัลเบติสสี่ประตูต่อหนึ่งในรอบชิงนะครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับแกชนะไปสี่นะครับผมมีแพ้นิวคาสเซิลแค่เกมเดียวเท่านั้นถือว่าฟอร์มดีเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับค่าเฉลี่ยการยิงประตูครับอยู่ที่นัดละ สองจุดหก ลูกต่อเกมเสียประตูอยู่ที่นัดละ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมนะครับผมก็ถือว่ามีความสมดุลที่ดีเลยนะฮะยิงประตูได้เยอะแล้วก็เสียประตูค่อนข้างน้อยก็ต้องยอมรับว่าช่วงท้ายๆฤดูกาลครับเชลซีเริ่มกลับมาดีเอาตรงๆนะสิบนัดหลังสุดก่อนปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีแพ้สองชนะแปดนะครับ ถือว่าโหดเอาเรื่องนะฮะส่วนทางด้านของ แอล เอ เอฟ ซี ครับผมก็ผลงานโดยรวมเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยใน ห้า นัดหลังสุดนะครับ เป็นการชนะไป สาม เสมอ สอง ครับ รวมถึงการชนะทางด้านของ Sporting Kansas นะครับผม สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็การพลิกชนะทางด้านของคลับอเมริกามาได้ในรายการนี้แหละนะฮะ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผม ผมได้ดูอยู่ด้วยนะคู่นี้นะครับผม ค่าเฉลี่ยการยิงประตูถือว่าดีครับ สองจุดสี่ ลูกต่อเกม เป็นทีมที่เกมรุกดีใช้ได้เลยทีเดียว แต่จุดอ่อนยังมีคือเรื่องของเกมรับที่เสียประตูทุกเกมนะครับผมก็อ่ะ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มี head to head อะไรที่จะมาคุยกันได้นะครับ แต่ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยผลงานในภาพรวมช่วงหลังก็เชลซีดูดีกว่าแน่นอนนะครับ ยิงได้เฉลี่ยเยอะกว่า แล้วก็เสียประตูเฉลี่ยต่ำกว่านะครับอืมแล้วอีกทั้งทางด้านของเชลซีเนี่ย เขาเรียกว่าคุณภาพฟุตบอลลีกนะครับ รวมถึงแต่ละเกมเนี่ยมันเข้มข้นแล้วก็ยากกว่านะ อย่างที่ทราบกันฟุตบอลยุโรปยังไงมันก็โหดกว่าอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เชลซีครับผมก็น่าจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นเป็นชุดผสมแน่นอนแหละ ไม่ได้ชุดใหญ่อะไรนะครับผมก็เชื่อว่าอาจจะมีผู้รักษาประตูอย่างยอร์เกนเซ่นนะฮะอาจจะได้ลงสนามแทนหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะครับ แนวรับก็อย่างพวกแบบโควิลกุสโตนะครับผมอดาราบิโอโยคูคูเรยานะฮะเกมกลางมีโมเสสคาเซโดกับซันโตสนะครับกองหน้าเนี่ยน่าจะได้ใช้ทางด้านของดีแลกกับแจ็คสันประสานงานกันนะ เดี๋ยวต้องรอดูหรือพาเมอร์อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งก็จะเน้นในเรื่องความสมดุลนะครับของทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเลยนะฮะเน้นแบบว่าควบคุมเกมให้ดีก่อนเอาชัวร์ไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะผู้เล่นมันมีความสามารถอยู่ละส่วน แอล เอ เอฟ ซี ครับผมความน่าสนใจคือผู้รักษาประตูครับถ้าใครจำกันได้นะผู้รักษาประตูเก่าสเปอร์นะครับฮูโกยอริสตอนนี้ย้ายมาอยู่ แอล เอ เอฟ ซี นะครับผมนอกจากนี้แล้วเนี่ยตำแหน่งอื่นก็ไม่รู้จักกันแล้วนะครับ แต่เอาหลักๆนะตัวที่เป็นแบบตัวคุณภาพเลยนะฮะก็จะเป็นกองกลางอย่างอีกอร์เกซุสนะครับผมเดลกาโดแล้วก็ทิลแมนอะไรแบบนี้นะครับส่วนกองหน้าเนี่ยเออต้องบอกว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนหน่อยนะเพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับภาพรวมเกมรุกเนี่ยของของของกองหน้าของเขานะอืมแต่ว่ามีประสบการณ์หน่อยก็คืออย่างตัวอย่างโอลิเวียชีรูช่วงหลังอาจจะเป็นสำรองนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรตัวเก่าแล้วกันนะในวัยสามสิบแปดปีนะครับจุดแข็งของทีมคือเรื่องของเกมรุกดีนะครับผมนะแล้วก็เรื่องของคุณภาพอ่าทีมเวิร์กก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเกมรับยังมีปัญหาอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยรูปเกมออกมาเนี่ยก็คงจะออกมาในลักษณะของเชลซีที่ครองบอลแล้วก็บีบกดดันสูงนะครับผมใส่ แอล เอ เอฟ ซี แน่ๆแหละนะครับผม แอล เอ เอฟ ซี นี่ถ้าโลกๆหน่อยเนี่ยอาจจะโดนได้นะครับแล้วก็ลูก set piece ของ แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยอาจจะเป็นจุดเขาเรียกว่าจุด จุดสำคัญแหละที่ทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะมีอะไรต่อกรกับเชลซีได้บ้างนะเพราะถ้า open play เนี่ยน่าจะสู้กันยากเลยทีเดียวโดยคู่นี้ครับผมอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยเป็นเชลซีนะครับผมต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำเปิดมา สามจุดสองห้าอ่ะถ้าพูดถึงสกอร์สูงต่ำเนี่ย สามจุดสองห้าเนี่ยผมรู้สึกว่าผมขออยู่เฉยๆดีกว่านะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันไม่ชัวร์เท่าไหร่ว่าทางด้านของ แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยจะยิงใส่เชลซีได้หรือเปล่านะฮะก็คงมามุ่งเน้นไปที่ อัตราต่อรองนะครับผมซึ่ง อ่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยคือมองว่าสองลูกเนี่ยผมว่าเชลซีทำได้นะเพราะถ้าดูจากคุณภาพอะไรหลายๆอย่างนะครับผมคือเชลซีเนี่ยมันมันมีมันมี squad ทีมที่ใหญ่นะครับผมต่อให้ rotation ยังไงเนี่ย มันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะขณะที่ แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยอาจจะต้องแบบเต็ม max เต็มที่ซะหน่อยแล้วแมตช์ก่อนเนี่ยเจอกับคลับอเมริกาเอาตรงๆเกือบไม่รอดนะครับรูปเกมเป็นรองครับแต่จังหวะมันยิงได้เท่านั้นเองนะฮะอ่ะสรุปฟันธงเลยแล้วกันคู่นี้ครับโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เชลซีนะครับจะสามารถเอาชนะไปได้แบบพอดีคำ สองประตูต่อศูนย์ประมาณนี้นะครับผมอ่ะส่วนสูงต่ำขอขอละไว้แล้วกันนะไม่ชัวร์จริงๆนะครับแต่ว่าขอใส่ไปที่เชลซีนะในราคาต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วกันหนึ่งบินนะครับคู่นี้ครับ คู่ที่สองครับผมถัดมารอบตีห้าตรงนะครับเป็นโบค่าจูเนียร์วันนี้จะเจอกับเบนฟิก้านะครับคู่นี้ก็อยู่ร่วมสายกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็อัคแลนด์ซิตี้นะครับซึ่งเตะไปแล้วเมื่อวานนี้นะทีเด็ดของผมเมื่อวานแบบทีเด็ดสิบห้าดาวเลยอะนะฮะแล้วก็จบไปที่ สิบศูนย์ นะครับผมฟอร์มโหดนะพี่เสือนะครับอ่ะผลงานช่วงหลังก่อนนะครับโบค่าในห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดนี้เพิ่งจะแพ้อินดิเพนเดนเต้มาสู่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมสำหรับฟุตบอลภายในประเทศนะฮะส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้าครับผมห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับโดยเกมล่าสุดเพิ่งจะอกหักนะครับจากการแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนมานะในรอบชิงบอลถ้วยภายในประเทศนะครับส่วนสถิติการเจอกันเนี่ยเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่มี head to head อะไรมาให้เทียบนะครับประมาณนี้เนาะอืมก็ถ้าเอาตรงๆฟอร์มช่วงหลังๆภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่าพอๆกันนะเออเอาตรงๆก็ไม่ค่อยดีพอๆกันอะสั้นๆเลย นะครับผม อ่ะโอเคโดยรวมเนี่ยแต่ถ้าเกิดดูจากฟอร์มโดยรวมผมก็ยังผมก็ยังมองว่าเบนฟิก้าแอบดูเหนือกว่านิดๆนะครับผมในเรื่องของเชิงสถิติแล้วก็คุณภาพของฟุตบอลยุโรปนะครับเกมรุกก็ยังดูมีความสมดุลมากกว่าแล้วก็รวมถึงตัวผู้เล่นนะครับก็ยังดูมีเกรดมากกว่านะฮะโบค่านี่ยังยังฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในฤดูกาลนี้ส่วนตัวมองอย่างนั้นนะครับอีกทั้ง โค้ชนะครับผมอย่างรุโซ่ครับของทีมโบค่าจูเนียร์ครับยังออกมาพูดชัดเจนเลยครับว่าสภาพทีมเนี่ยไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่เลยสำหรับรายการนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคาวานี่นะครับผมหรือว่านายนะฮะวันนี้เนี่ยก็ดูแล้วอาจจะยังไม่ได้ลงสนามนะครับสำหรับเกมรุกตัวหลักนะหลายๆตัวยังถือว่าเจ็บอยู่นะครับผมไม่ฟิตพร้อมลงสนามเลยนะครับผมสภาพทีมไม่เต็มร้อยอย่างแรงอะว่าอย่างนั้นนี่โค้ชออกตัวก่อนเลยนะขณะที่เบนฟิก้าของบูโน่ลาชนะครับผมที่กลับมาคุมบังเหียนนะฮะแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกแล้วก็บอลถ้วยในซีซั่นก่อนเนี่ยเออวันนี้มาในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับนำมาโดย ตัวรุกตัวหลักครับอย่างวอเจลิสพัฟลิดิสนะครับที่ทำประตูไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูในซีซั่นที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ยังมี คุกชูอีกนะตัวเก่ง ตัวเกมรุกตัวเก่งจากทีมชาติตุรกีอีกนะครับผมก็ถือว่าคุณภาพดีดีกว่าแหละอาจจะขาดบางตัวครับก็คือมานูซิวาอเลซานดาบารวมถึงโทมัสอาราโคนะฮะแต่ว่าผมว่า โดยรวมนะยังถือว่าค่อนข้าง full team แล้วกันไอตัวที่เจ็บส่วนใหญ่มาเป็นเกมรับนะครับแต่เกมรุกยังถือว่าแน่นอยู่นะฮะก็ซึ่งแน่นอนแหละผมว่าเบนฟิก้าเนี่ยก็คงมาครองบอลได้มากกว่าโบคาจูเนียร์เยอะพอสมควรนะครับน่าจะมี ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะในการที่เบนฟิก้าได้ครองบอลมากกว่านะครับโบคาจูเนียร์คงมาตั้งรับรอสวนกลับตามสไตล์พวกเขาอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ารู้ว่าสภาพทีมเป็นรองเน้นความกระฉับกระเฉงนะครับผมแล้วก็ความรวดเร็วของของเกมรุกนะครับผมในการโจมตีเกมโต้กลับนะครับจุดชี้วัดในวันนี้นะครับคือว่าใครได้ประตูก่อนเพราะถ้าเกิดโบคาจูเนียร์ได้ประตูก่อนรับรองว่าแพ็คแน่แน่นอนแต่ถ้าเบนฟิก้ายิงก่อนเมื่อไหร่นี่ทำนบของโบคาอาจจะแตกได้นะครับก็โดยรวมดูแล้วเนี่ยเบนฟิก้ายังมีสถิติที่ดีกว่าและยังมีโอกาสเอาชนะไปได้มากกว่าอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะยิงกันน้อยนะด้วยความที่โบคาคงมาเล่นแบบรัดกุมนะครับโดยอัตราต่อรองคู่นี้ครับเปิดมาเนี่ยทางด้านของเบนฟิก้าต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สกอร์สูงต่ำเปิดมา สองจุดห้า ผมขอฝากไว้สองบินเลยแล้วกันนะครับผมให้อยู่ต่อเบนฟิก้านะครับผมราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชื่อว่าหนึ่งลูกน่าจะทำได้และก็ดูแล้วน่าจะมีแค่หนึ่งลูกเท่านั้นด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ไปอีกหนึ่งบินด้วยแล้วกันนะครับก็ดูแล้วเกมวันนี้น่าจะอัดยิงกันน้อยนะครับอ่ะฝากไว้สองบินตามนี้นะครับอยู่ต่อเบนฟิก้าราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า ก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับแล้วก็อยู่สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ครับปิดท้ายด้วยคู่รอบเช้านะครับจริงๆก็สายแล้วนะ แปดโมงนะครับผมเป็นฟลาเมงโก้ครับเจอกับเอสเปรันตูนิสนะครับตัวแทนจากประเทศตูนิเซียนะฮะ อ่ะกลุ่มนี้นะครับนอกจากสองทีมนี้ก็จะมีเชลซีกับ แอล เอ เอฟ ซี นั่นแหละที่เตะกันในช่วงตีสองนะครับผมผลงานช่วงหลังนะครับโอ้ฟลาเมงโก้นี่ต้องบอกว่าดีนะห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับผมแล้วก็พวกเขาเนี่ยผลงานในฟุตบอลลีกบราซิลตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงเลยนะครับผมขณะที่ทางด้านของเอสเปรันซ์ตูนิสนะครับก็ผลงานดีเช่นกันนะครับตัวแทนจากตูนิเซียห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นฟุตบอลถ้วยนะภายในประเทศนะพวกเขาชนะนะครับผมแล้วก็คว้าแชมป์ไปนะชนะด้านของสตัดตูนิเชียนไปได้นะครับส่วนใน ฟุตบอลลีกเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งจะคว้าแชมป์ไปได้เช่นกันนะครับผมอ่ะโหก็เรียกได้ว่าได้ดับเบิลแชมป์เลยนะนี่ถือว่าเป็นทีมแกร่งทีมหนึ่งแล้วกันจากทางฝั่งของทวีปแอฟริกานะครับซึ่งถ้าดูฟอร์มในช่วงหลังๆของทั้งสองทีมเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งด้วยกันทั้งคู่นะครับผมแต่ฟลาเมงโก้เนี่ยก็จะอยู่ในฟอร์มที่บู๊ดุเดือดซะหน่อยในฤดูกาลนี้เกมรุกถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับยิงเยอะด้วยนะฮะในช่วงหลังๆสถิติชนะกันเสมอนะครับโดยรวมถือว่าสูงนะครับก็คือแพ้ยากนั่นเองนะครับขณะที่ทางด้านของทีมจากตุรกีอย่างตูนิสนะครับผมเน้นเกมรับเหนียวแน่นนะครับผมไม่ครองบอลเยอะนะครับผมก็ต้องตั้งรับสวนกลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟุตบอลถ้วยในทวีปนะครับผมอาจจะยังสู้กับจังหวะระดับโลกอย่างฟลาเมงโก้ไม่ได้นะอันนี้พูดตรงๆเลยฟลาเมงโก้นี่ถือว่าทีมระดับโลกนะครับพวกเขานี่เป็นอดีตแชมป์รายการโคปาลิเบร์ตาโดเรสครับได้ถึงสองสมัยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็โอ้โหฤดูกาลนี้มาดีสุดๆนะครับเต็งแชมป์ลีกบราซิลอ่ะอืมผู้รักษาประตูอย่างรอสซี่นะฮะตอนนี้เนี่ยของของฟลาเมงโก้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ลีกยุโรปหลายๆทีมเนี่ยให้ความสนใจเลยทีเดียวนะครับคลีนชีทเนี่ยในบอล ในบอลที่ผ่านมาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถึง สิบแปด เกมเลยทีเดียวนะครับแถมยังมีเกมรุกและเกมรับครับเป็นชาวบราซิเลียนเนี่ยเพียบนะครับผมแนวรุกเนี่ยยังมีตัวที่แบบ คุณภาพนะครับอย่างลุยส์อาราโกเอเวอร์ตันหรือว่าเปโตรที่คอย ทำเกมรุกแล้วก็ยิงประตูให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่ทางด้านของตูนิสเนี่ยหลายๆคนผมไม่รู้จักเลยขอผ่านแล้วกันแต่ว่าหลักๆพวกเขามี จุดเด่นในเรื่องของเกมรับที่แข็งแกร่งครับเพราะสามารถเก็บได้ถึงแปดคลีนชีทเลยทีเดียวจากสิบนัดหลังสุดนะครับก็เกมรับถือว่าถือว่าดีเลยคุณภาพดีนะฮะ อืมแหมพูดตรงๆนะคือโดยรวมเนี่ยจริงๆก็ยังชอบฟลาเมงโก้มากกว่านะเพราะว่าด้วยเกรดทีมด้วยอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่ก็แอบคิดอยู่นะว่าตูนิสเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นฟอร์มการเล่นมาก่อนนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นดีมากน้อยแค่ไหนคือ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยผมดูจากตัวเลขสถิติทั้งหมดนะในส่วนของตูนิสนะครับซึ่งแน่นอนแหละคาดการณ์นะน่าจะตั้งรับลึกๆอ่ะเพราะพวกบอลบราซิเลียนนี่ปล่อยให้มีพื้นที่เล่นไม่ได้นะครับผมต้องตั้งรับในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็รอจังหวะโต้กลับใช้บอลโด่งใช้ความสามารถเฉพาะตัวใช้แบบความแข็งแกร่งของตัวผู้เล่นอะไรแบบเนี้ยสู้กับฟลาเมงโก้ไปนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเชียร์ฟลาเมงโก้ต้องลุ้นให้ฟลาเมงโก้ยิงได้เร็วๆนะเพราะถ้ายิงได้ช้ากลายเป็นว่าทีมจากบราซิลจะกดดันตัวเองทันทีนะครับแล้วก็ตัวชี้วัดสำคัญน่าจะอยู่กันที่กลางสนามนะถ้าเกิดสมมติเกมกลางใครคุมได้ดีกว่าถ้าฟลาเมงโก้คุมได้ดีกว่าเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหพับสนามบุกยาวๆผมว่าก็โอกาสที่จะยิงทะลุเป้าถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับโดยคู่นี้อัตราต่อรองเปิดมาฟลาเมงโก้เป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ครับสกอร์สูงต่ำ สองจุดเจ็ดห้าโอ้แอบลำบากใจเหมือนกันนะไอ้สกอร์ต่อ หนึ่งจุดห้า เนี่ยแต่ยังไงผมยังรู้สึกว่าคุณภาพบอลบราซิลยังดีนะและฟลาเมงโก้ฤดูกาลนี้ฟอร์มดีด้วยผมว่าน่าจะยิงแบบพอดีคำอ่ะ สองศูนย์ อะไรแบบเนี้ยนะครับอ่ะผมเลือกอยู่ต่อฟลาเมงโก้ หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะสำหรับสกอร์ต่อรองนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ย สองจุดเจ็ดห้า อันนี้ขออนุญาตอยู่เฉยๆแล้วกันเพราะว่าผมก็กลัวฟลาเมงโก้มันยิงขาดมาเหมือนกันหรือถ้าเกิดตูนิสยิงได้ตู้มนึงเนี่ยก็ช็อกเลยนะฮะอ่ะโอเคคู่นี้สรุปครับขอเลือกอยู่บินเดียวก็คืออยู่ต่อฟลาเมงโก้ หนึ่งจุดห้า นะครับเชื่อว่าน่าจะชนะแบบพอดีคำสองต่อศูนย์อะไรประมาณนี้ครับ สรุปครับวันนี้สามคู่ผมฝากไว้ทั้งหมดสี่บินด้วยกันนะครับบินแรกครับรอบตีสองนะครับเป็นต่อเชลซีราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับคู่ที่สองครับผมอ่ะรอบดึกลงมาหน่อยนะครับผมในช่วงเวลาตีห้านะฮะเช้ามืดแล้วล่ะ <laughs> ผมให้อยู่ต่อเบนฟิก้านะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็อยู่สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็คู่ที่สามรอบสายครับ แปดโมงเช้าผมให้อยู่ต่อฟลาเมงโก้ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับวันนี้สามคู่สี่บินฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยอย่าลืมนะกิจกรรมทายผลสกอร์วันนี้คู่หลักคู่ปลอบใจของเรานะครับผมตีสองตรงครับเชลซีกับ แอล เอ เอฟ ซี นะครับยังไงร่วมสนุกกันได้แต่ท้ายทีก็ทายมาสามคู่เลยแล้วกันเนาะจะได้แบบว่ามันๆลุ้นเงินหมื่นไปพร้อมๆกันนะครับอ้อลืมไปต้องสมัคร วี ไอ พี ก่อนนะถึงจะลุ้นเงินหมื่นได้นะทักมาหลังไมค์เลย ไลน์ แอด แอปบอมแปดแปดนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะแจกทีเด็ดให้ทุกวันเหมือนเดิมนะครับใครที่แบบเป็น วี ไอ พี อยู่แล้วน่าจะรู้แหละผมแจกประจำนะครับอืมแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้เป็น วี ไอ พี เชื่อผมสมัครเลยคุ้มแน่นอนนะครับอ่ะมาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช็คกันบ้านพร้อมๆกันแล้วก็ดีใจมากที่ได้กลับมาลงคลิปในช่องหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยทำเงินไปพร้อมๆกันครับเตรียมตัวสำหรับการเปิดฤดูกาลในช่วงเดือนสิงหาครับวันนี้ลาไปก่อนทุกคนครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ